สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ไลฟ์นี้สมใจก็จะทำ ผัดไทยนะเส้นก๋วยเตี๋ยวมันเหลือจากทำเมื่อวานนี้ อันนี้ก็มีหัวหอมพริกแห้งแล้วก็ กระเทียมนะใส่ลงไปก่อน ก็มันเหลืออยู่นิดนึงนะ ใส่พริกนิดนึงมันจะได้เผ็ด น้ำล้างโถปั่นหน่อยนึง ก็ทำไปได้เรื่อยๆนะอย่าให้มันเสียมาดูกันว่าสมใจจะใส่อะไรบ้างนะ ใส่ซอสมะเขือเทศ นิดนึง เพราะมันเหลือนิดเดียวเราก็ใส่นิดเดียว ไม่ต้องไปอะไรเยอะ ซอสฝาเขียวนิดนึงนะ ใส่มากไม่ได้มันจะมันเค็ม ก็สิ่งละอันพันละน้อยเราจะไม่ให้มันเหลือทิ้งเราก็ต้องทำ ผัดไทยของฉันก็ต้องออกหวานนิดนึงนะ ก็ไม่ใส่เยอะเพราะว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเหลือนิดเดียว นัว ขาดไม่ได้นะใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อย ชิมรสก่อนนะ การชิมก็ จิ้มจิ้มแตะๆเอา ถ้าไม่เปรี้ยวเติมมะนาวนิดนึง ก็บ้านสมใจมะนาวเยอะมาก ไม่ต้องอาศัยมะขามเพราะเราใช้ ใส่ซอสแล้ว เขาเรียกซอสมะเขือเทศนะ นี่นะที่เหลือจากเมื่อวานนี้ ที่ทำเส้นเหลือ ใส่ลงไปเลย ไม่มีคำว่าเหลือทิ้งนะฝน พยายามกระจายเขาออก เวลาเขาเจอความร้อนเขาก็จะคลายตัวออกนะ ก็ทำแบบง่ายๆเลยแหละเพื่อนๆ นี่จะเอาน้ำมันใส่สักหน่อยนะ ใส่ไข่ ต้องเบาไฟนิดนึงนะ ช่วงหยิบน้ำมัน พยายามตะแคงกระทะ สนใจเอาไข่มาตั้งไว้ตรงไหนนะ อ้าวนั่นนั่นนั่น เรื่องขี้หลงขี้ลืม ก็ต้องยกให้แหละ เร่งไฟได้แล้ว เดี๋ยวก็จะสับให้มันเป็นชิ้นๆนะเพื่อนๆ ทำแบบง่ายๆแบบนี้แหละ มีกุ้งใส่กุ้งมีไข่ใส่ไข่ ไม่มีอะไรก็ไม่ต้องใส่สักอย่างก็ได้นะ ฝนไม่ต้องอะไรมากนะเพื่อนๆอะไรเห็นทำเป็นอาหารได้ก็จัดไปเลย ไม่มีคำว่าผิดไม่มีคำว่าถูกนะ ไม่มีคำว่ากินไม่ได้กินได้หมดนะ จากก้อนเล็กๆเห็นไหมเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นพริกไทยที่สมใจป่นเอาไว้นะ ก็ใส่ไปนิดนึง มันจะได้หอมๆนัวๆ ไม่มีก็ไม่ต้องนะ บ้านสมใจมีบ้างไม่มีบ้างประมาณนี้ เพราะว่าของบางอย่างมันจะหมดไม่พร้อมกัน และบางทีก็ลืม ไปตลาดเจ๊กก็ไปขายก็มีนะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นหน่อถั่วที่เหลือนะ ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ได้จ้ะ ถ้าไปซื้อเขานะ 3 จานนะเพื่อนๆ จะเห็นว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นนิดเดียวนะ อย่าทำเป็นมือห่างตีนห่างนะ ของอะไรไม่ควรจะทิ้งก็อย่าไปทิ้ง ยามฝนยามให้นี้นะ นี่แล้วก็จะใส่ มันมีใบต้นหอมอยู่นะ ต้นหอมก็มันเหลือแต่ต้นหอมจริงๆนะเพื่อนๆ ก็ใส่ลงไป ปิดแก๊สเลย ไปไหนบ้าง น่ากินไหมจ้าเพื่อนๆ ผัดไทย เส้นเหลือจากก๋วยเตี๋ยว และนี้สมใจก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมให้สมใจนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ในการดูคลิปของสมใจในแต่ละวันจ้ะ สวัสดีจ้า